สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ Ford ที่มียอดขายดีอันดับหนึ่งนะคะ 6 ปีซ้อนเลยนะคะสำหรับรถที่อยู่ทางด้านหลังของมารินะคะ วันนี้มาริจะมารีวิวนะคะ Open Cab นะคะ XLT นะคะ Next Gen Open Cab XLT ราคา 799 นะคะ ตัวนี้นะคะ เพิ่งมาใหม่สดๆ ร้อนๆ เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้มาริจะรีวิวสเปคนะคะ รอบคันนะคะ แล้วก็ภายในให้ลูกค้าได้ดูกันนะคะ ตามมาดูกันเลย สำหรับด้านหน้านะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเจ้า XLT นะคะเป็น Open Cab นะคะ ด้านหน้าของเขาก็จะเป็นกระจังหน้าสีโครเมียมนะคะ เหมือน XLT 4 ประตูเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ไฟนะคะก็จะเป็น LED เหมือนกันนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น Daytime วิ่งตอนกลางวันเหมือนกันนะคะ ไฟสูงเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะนี่ไฟสูงเขาจะอยู่บนกรอบเล็ก ๆ ตรงนี้นะคะ ส่วนไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านบนเนาะตัวนี้นะคะ ออกแบบมาดีไซน์มันเป็นไฟตัว C นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ไฟตัดหมอกของเขานะคะ ก็จะมีมาให้อยู่แล้วนะคะ ในรุ่นXLT ตัวนี้นะคะ ด้านล่างนะคะ ไฟตัดหมอกนี่จะ เขาเรียกว่าอะไรจะเปิดตอน เขาจะเปิดเวลาหักพวงมาลัยอะลูกค้า เวลาหักพวงมาลัยไปทางไหนไฟตัดหมอกก็จะเปิดทางนั้นนะ ตัวนี้นะ ตัวนี้จะดีมากๆเลยก็คือเขาออกแบบและดีไซน์ออกมา ได้ล้ำมากๆเลย แล้วก็ ล้อนะคะตัวนี้นะคะล้อของเขาจะเป็นขอบ 17 นะคะ ตัวนี้จะเหมือนตัว XLT 4 ประตูเลยนะคะ ขนาดล้อของเขานะคะ แล้วก็คิ้วล้อเขาก็จะมีมาให้แล้วจากโรงงานนะคะ แล้วก็ที่เห็นว่ามันสูง ช่วงล้อมันกว้างขึ้นนะคะ ช่วงนี้มันกว้างขึ้นนะคะ เพื่อ เวลาแบบลูกค้าท่านไหนต้องการจะเปลี่ยนล้อเปลี่ยนแม็กอะไรอย่างนี้นะคะ เขาก็ทำขนาดให้มันดูสูงขึ้นดูกว้างขึ้นนะคะ รถคันนี้เป็นรถยกสูงนะคะ สามารถลุยน้ำได้เลยนะคะ โดยที่น้ำไม่เข้าห้องเครื่องนะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะติดอยู่ตรงกระจกด้วยนะคะ ก็คือดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้สะดวกสบายต่อการขับขี่นะ บันไดข้างนะคะ บันไดข้างของเขานะคะ จะเป็นสีดำสีดำด้านเนาะออกสีดำด้านๆหน่อยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำรถคันนี้เป็นสีเทาดำนะคะ XLT ของเรา แล้วก็ของเรานะคะ <coughs> หน้าดิส หน้าดำหรือหน้าดำหรือหน้าดิสหน้าดิส หน้าดิสดังหลังดำ หน้าดิสเบรกหลังดรัมเบรกนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่แล้วก็บันไดข้างตรงนี้นะคะ บันไดข้างขึ้นหลังกระบะเราก็ถูกออกแบบและดีไซน์ออกมานะคะ ตัวนี้เป็นแบบใหม่นะคะของเรานะคะ เจ้า XLT ตัวนี้ มาทางด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น กันชนหลังนะคะ ที่ตัวสีเดียวกับรถนะคะ พร้อมกล้องถอยจอดแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะมีกล้องถอยจอดให้แล้วนะ สำหรับเจ้าตัว XLT ตัวนี้ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 จะมีอยู่ตรงนี้นะ ลูกค้า นี่สีนี้คือสวยมากเลย สีนี้คือว้าวมากเลย ภายนอกนะคะดูไม่ค่อยมีอะไรดูแบบว่าเหมือนรถทั่วไปก็จะมีออกแบบดีไซน์รถมาใหม่แค่นั้นเองนะคะ เดี๋ยวมาริพาไปดูภายในกันบ้างนะคะว่าดีไซน์ของเขาภายในจะแตกต่างจากรุ่นเดิมยังไงบ้างนะคะ ตัวนี้ นี่เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ Open Cab นะคะ ตัวนี้เป็น Cab XLT นะ นี่ภายในก็คือกว้างนะให้ดูอ่ะ กว้าง ก็คือนั่งได้นะคะ ข้างหลังนั่งได้แบบไม่อึดอัดเลยนะคะ ตัวนี้ นี่นะคะ อันนี้ ที่เก็บของ ของเรานะคะ เก็บของต่างๆเนาะตรงนี้ล็อกได้เก็บของได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้าพรีเมียมนะคะ จากโรงงานนะคะ หรือลูกค้าท่านไหนไม่ชอบเปลี่ยนได้นะ ตัวนี้เบาะผ้า ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ นี่นะคะ แล้วก็ของเขานะคะเป็น push start ด้วยนะคะ เป็นกุญแจรีโมทแล้วนะนี่เป็นแบบ push start นะคะ เป็นกุญแจรีโมทของเราแล้ว พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ นี่มารีพูดเกือบทุกคลิปเลยว่า ฟอร์ดเรานะคะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ตัวนี้แล้วก็มีหน้าจอขนาดเล็กหน้าจอดิจิตอลขนาด 8 นิ้วให้กับลูกค้าด้วยนะคะ พร้อมกับหน้าจอใหญ่ๆตรงกลางเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นหน้าจอที่สามารถ sync กับ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะมีแท่นชาร์จ wireless ให้กับลูกค้าด้วย ชาร์จ USB ชาร์จ Type C นะคะ ตัวนี้ให้กับลูกค้าแล้วก็เกียร์เขานะคะ ตรงนี้เป็นเกียร์ 6 speed เนาะก็เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ตัวนี้นะคะก็ รูปแบบเกียร์ก็ออกแบบใหม่นะคะ ตัวนี้ ของเรานะคะเป็นกระจกแบบไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ <coughs> พับเปิดแบบไฟฟ้านี่เห็นไหม เห็นมารีพับไหมนี่เดี๋ยวมารีเปิดให้ดูเห็นไหมก็ ของเราเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ พับแบบนี้เลยนะคะ โอเคสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ อยากจะออกรถนะคะ XLT Cab นะคะ หรือว่า Next Gen คันอื่นๆนะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามโปรโมชั่นกับมาริได้นะคะ เดี๋ยวมาริจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับมาริด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ